โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม เอ็มในช่อง M Hub กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน เกม Bomb Crypto เช่นเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็วันที่ 11 แล้วนะครับ EP ที่ 11 แล้วนะครับสำหรับ Bomb Crypto นะครับสำหรับจอที่ 1 นะครับ จอที่ 1 คือจอนี้นะ จอ 15 cm นะครับ จอที่ 1เข้าวันที่ 11 แล้วนะครับ ส่วนจอที่ 2 นี่เข้าวันที่ 6 นะครับ เข้าวันที่ 6 แล้วนะ อ่ะเข้าวันที่ 6 แล้วนะครับ วันนี้เข้าวันที่ 6 แล้ว แล้วก็จอข้างล่างนะครับ เข้าวันที่ 4 นะครับ ซึ่งเป็น <coughs> จอที่เป็น bug อยู่นะครับ bug remap อยู่นะ ก็ตามจริงถ้าเกิดมันได้จริงๆอ่ะผมว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่ามันไป bug remap เยอะหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้ map มัน re แล้วก็มันก็เสีย พวก stamina แล้วก็เสียกล่องที่เราเคยได้ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวอัปเดตจอที่ 1 ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ ก็ทีมก็ยังเป็น common เหมือนเดิมนะครับ 15 common เช่นเดิมนะครับ โอเค น้องเพิ่งลงไปนะครับ ลงสนามไปครับเพิ่งไม่ได้พักกันนะครับ ก็ ตอนนี้มีอยู่ที่ 38.51 นะครับ 38.51 แล้วนะครับ ขาดอีก 1เหรียญ อีก 1 เหรียญกับอีก 49 นะครับ 1.49 นะครับ เราก็จะได้เคลมรอบที่ 1 แล้วนะครับ ครั้งที่ 1 แล้วเนาะ 40 เหรียญนะครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนครับว่า น่าเคลมหรือเปล่านะครับ อาจจะเอาเคลมแล้วก็ไปเปิดจอที่ 4 นะครับ หรือว่าอาจจะเคลมแล้วไปเปิดใส่จอที่ 3 นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปจอที่ 2 กันครับ โอเค จอที่ 2 ชื่อกล่องก็คือไอชื่อจอนี้คือจอยความหวังนะครับ โอเคฮีโร่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ epic 2นะครับ super rare 1นะครับ แล้วก็ rare 1แล้วนั้นก็เป็น common หมดนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมปล่อย น้องทิ้งไว้แล้วกันนะครับเผื่อกุญแจดอกกุญแจไอกล่องกุญแจมันแตกเนาะ เหมือนเดิม ตอนนี้อัปเดตนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ <coughs> 54.2 นะครับเมื่อวาน54.2 เนาะ นี่เร็วมากนะ นี่เข้าวันที่ 6 นะครับ 54.2 แล้วนะครับ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับ มีตัวแบกทั้งหมด 3 ตัวเนาะโอเคสำหรับจอที่ 3 นะครับ จอบั๊กดูนะครับ แต่ไม่ผมไม่รู้ผมไม่มั่นใจว่ามันหายหรือยังนะ ผมไม่กล้ากดรีเพราะว่ามันตีกล่องไปค่อนข้างเยอะแหละ แต่ผมไม่กล้ากดรีนะครับ ก็เมื่อวานจาก 3.9 3.95 นะครับ ตอนนี้ 95 ตอนนี้ 96 ตอนนี้ขึ้นมา 4.6 แล้วนะครับ จอนี้กำหมัดหน่อยนะครับ ไม่หน่อยอ่ะผมว่ามากเลยแหละ ในใจก็อยากจะเปิดเพิ่ม 5 ตัวนะครับ ให้มันครบ 15 แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็กลัวเกลือนะครับ มันก็แบบ ก็เลยคิดว่าอาจจะเอา จอ เอาเหรียญจากจอที่ 1 มากดเปิดเพิ่ม หรือว่ายังไงดีเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะระเบิดหรือเปล่า <coughs> จะได้หรือเปล่ากุญแจตรงนี้ ไม่มีตัววางระเบิดหรอวะ โอ้ยขออภัยครับ <laughs> ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ากล่องแตกหรือเปล่า ไม่น่าจะแตกนะครับที่เหลือมันก็มีแต่นี่แหละคอมมอนแล้วนะครับ ลองกดรีแมปทีนึงก่อน ไม่น่าจะแตกนะครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยน้องนอนดีกว่านะครับน่าจะไม่แตกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นโหมด กุญแจกันนะครับ เดี๋ยวเอา ตัวที่ทะลุบล็อก ทะลุบล็อกเนาะตอนนี้นะครับ โอเคลงสนาม ไปด่านที่ 1-4 นะครับ โอเคไปฮะ น่าจะได้ เฮ้ย เฮ้ย ถึงปะโอ้โหนิดเดียว
Fuck you and your mom and your sister and your job and your broke ass car and the shit you call art. Fuck you and your friends that I'll never see again. Everybody but your dog, you can all Why you always in a mood? Fuck around acting brand new. I ain't trying to tell you what to do. I barely know red lights, stop signs. I still see the white cars. It's like the day that I met you.
โดนที มีโอกาสที่ครั้งหนึ่งนะครับ เฮ้ยเชี่ย เอ้ย งานเข้าแล้ว แล้วมาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย โอเค
You and your mom and your sister and your job and your broke ass car and the shit you call art. Fuck you and your friends that I'll never see again. Everybody but your dog, you can
ถ้ามันโดน2ลูกมันก็จะตายเลยนะครับ กลับมาโดนมาดี โอเค โอ้ย โอเค เฮ้ย เรื่องอยู่
I feel like fucking something. Be corny, fuck it. I ain't no dummy, dummy. Like to say what if, but
อย่าลงนะ โอเค ได้ เฮ้ย เอ้า อ๋อ เซิร์ฟลวนแล้วไอเวน เดี๋ยว บีบ โอ้ มันเดินช้ามากเลยอะ ได้ปะวะ ได้แหละ เฮ้ย เออ โอ้โห <laughs> โอ้โหกูตกใจ โอ้ย นึกว่าจะไม่ผ่าน อ้าว ค้างมันเนี่ย ไม่นะ โอเค ได้อยู่นะครับ 1.17 นะ โอเค เกือบไม่ผ่านนะ เกือบไม่ผ่าน เอ้ย กดผิด โอเคนะครับ ขึ้นมาเป็น 55.36 นะ เอ้ย ได้อยู่นะครับ <coughs> ตอนนี้มาเถอะจงกุญแจนะครับ อยากได้มากเลยตอนนี้ <laughs> โหยหามากเลยครับ โอเค วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ มาอัปเดตน้องๆ COMMON นะครับ 15 ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวช่วยกันจำนะครับ วันนี้เข้าวันที่ 11 นะครับ ได้มาที่ 38.51 นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้เนี่ย น่าจะได้ 40 เหรียญนะครับ วันนี้เนาะ แล้วก็จอที่ 2 นะครับ 55.36 นะครับ เข้าวันที่ 6 แล้วนะครับ พรุ่งนี้วันที่ 7 นะครับ แล้วก็จอนี้นะครับ <laughs> ไม่ค่อยอยากไปนับวันนะครับ <laughs> รู้สึกท้อนะครับ เท่าไหร่นะ 4 จุดเท่าไหร่วะ เอ้ย มันช้านะครับ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไปเลยตอนเช้าๆ 4.6 นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เดี๋ยวเพียงนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็เดี๋ยวค่อยคอมเมนต์มาถามใต้คลิปกันนะครับแล้วกันนะครับ <coughs> หลังบ้านทำกับข้าว <coughs> ฉุน โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปแสดงแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสเต็มไม่ให้เคสแรป